สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่ป้า
ฮะ
วันนี้วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่
อืมวันที่3
วันที่3นะครับ วันนี้วันอาทิตย์วันที่3ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราทำงานกับป้ามาก็ประมาณร่วมด้วยกันก็ประมาณ 3-4 เดือนแล้ว แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะทำงานที่นี่ วันอาทิตย์ แล้วเราก็จะได้ย้ายงาน เราก็เลยจะย้ายงานจากที่นี่ไปอยู่ที่ตลาดห้วยขวาง แต่เราก็คิดถึงป้าแล้วนะ ไม่รู้ว่าป้าเราจะคิดถึงเราหรือเปล่า เพราะว่าเราอยู่กับป้าเราแบบ happy อ่ะ คือ ตัวผ่านป้าเลยแหละ <chuckles> ไอเราตัวผ่านป้า แต่เราก็คิดถึงป้านะ เพราะว่าป้ากับ
กินนะ
ป้าอยู่จังหวัดไหนนะป้า
ขอนแก่นค่ะ
ป้าอยู่ขอนแก่น เขาพูดถึงก็เหมือนแบบคนก็เหมือนขอนแก่นกับลาวก็คล้ายๆกันแหละ ก็เป็นลาวอีสานเราก็ อ่า เราก็ลาวอะไรลาวสะหวันนะเขตแล้วก็มาเจอกับป้า
ก็อีสานด้วยกันนั่นแหละ
แล้วก็ทำงาน
แต่ตีมันโคตร โหด
แต่ผมมา
เชี่ยว
ทำงานกับป้ามาเนี่ย <chuckles> รีดป้าทุกวันวันละ20
ขูดรีด
บาทวันละ10 บาท แต่ก็คิดถึงป้านะไม่คิดถึงป้านะ ก็คิดถึง
ใช่
เพราะว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันในนี้แล้วทีนี้เราก็จะย้ายไปทำงานที่อื่น ก็อาจจะห่างเหิน
เจอคนทำงานรู้ใจกันจะทิ้งกันแหละ
ใช่เพราะว่าทำงานกับป้านี่ คือแบบช่วยเหลือกันน่ะเวลาการทำงานเราก็ช่วยเหลือกันดีการทำงาน
เหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันสู้ก็สู้ด้วยกันโดนก็โดน ทุกอย่างเลยแต่ก็มีความสุขจ้า
<chuckles> ใช่
มีความสุขด้วยกัน
แต่ตอนนี้เราก็เลยแบบ เป็นคลิปที่แบบ เราจะได้แยกย้ายกันแล้วก็ จะไปทำงานที่อื่น
สตรอเบอรี่นะ
จะทำงานที่อื่นแล้วก็เลย แบบ ก็คิดถึงป้านั่นแหละ
เจ้าของร้านก็ใจดีนะ
แต่ก็คิดถึงป้านั่นแหละแต่ ในหน้าที่และการงานที่เรารับผิดชอบแตกต่างกันเราก็ต้องเดี๋ยวไปทำลองดูทำหน้าที่ที่เราจะไปดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ก็คลิปนี้ก็จะคุยกับป้าประมาณเพียงเท่านี้แต่ก็คิดถึงป้านะป้าก็คิดถึง
คิดถึงจ้าคิดถึงตีรักตีมากเหมือนลูกคนหนึ่ง
ใช่
เจ้าของร้านก็ใจดีนะใจดี ถึงจะบ่นก็ใจดีนิสัยดีจ้า
เพราะ ว่าทำงานที่นี่กับป้าก็เราอยู่กันเหมือนแบบครอบครัวเหมือนพ่อเหมือนแม่เรา
ใช่เจ้าของร้านก็ใจดีจ้า
เราคุยแหย่กันได้คุยอะไรกันได้กับป้าเราก็แบบ หลายๆอย่างที่เราอยู่ด้วยกันเราก็ happy แต่พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้มาทำงานแล้ว
ถูกต้องเจอเจ้าของร้านก็ใจดีนะ
เราก็เลยแบบน่าจะไม่ได้มาทำงาน แต่ก็จะแวะมาเยี่ยมป้าแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะไปหาทำงานที่ใหม่เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าจะเป็นที่ใหม่เป็นยังไงแต่ว่าอันนี้เราจะอัดคลิปไว้เป็นความทรงจำว่า
ใจ รักนะครับ
เราเคยอยู่กับป้าเหมือนครอบครัวเหมือนแม่เหมือนพ่อเหมือนลูกเราอยู่กับลุงลุงแฟนป้าก็ดีคือ
หาอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับที่ดื้อด้วยพูดยากด้วย
แผนกซื้อน้ำเต้าหู้ <laughs> พูดมาแล้วก็น้ำก็คิดถึงป้าแหละเอาโอเคทุกคนถ้าเป็นยังไงเดี๋ยว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะเดี๋ยวยังไงก็ จะมาหาป้าบ่อยๆถ้าไปที่อื่นถ้ามีโอกาสนะ
ถ้าไม่ได้ก็กลับมาหาป้า
ไปแล้ว จ้า